วันนี้ได้รับรางวัลอะไรคะ
วันนี้ได้รับ Top Brand Award ค่ะ
ค่ะ แบรนด์ด้านไหนคะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ Bonmed Plus นะคะ เป็นการดูแลบำรุงเข่าข้อต่อหมอนรองกระดูก ส่วนข้อต่อต่างๆ ในร่างกายนะคะ ลูกค้าทานมาแล้ว สาม ปีกว่านะคะตอนนี้
สามปีกว่ากับผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้ที่เกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประสบผลสำเร็จเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ทุกวันนี้นะคะก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ที่เราเป็นส่วนหนึ่งทำให้ลูกค้ามีสุขภาพองค์รวมที่ดีนะคะสร้างสมดุลให้กับร่างกายมีข้อต่อที่ดีนะคะ
ค่ะ อืม
คนที่ป่วยแล้วก็นัดคุณหมอผ่าแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เขาทานแล้วเขาช่วยบำรุงและมีอาการดีขึ้นอย่างมากค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของ Bonmed Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่วนผสมนำเข้าจากอเมริกาและญี่ปุ่นนะคะก็ได้รับการวิจัยรับรองนะคะจากสถาบันวิจัยลอนซ่านะคะแล้วก็ในเรื่องของการผลิตนะคะ
ค่ะ
ได้รับมาตรฐานการรับรอง จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี นะคะ แล้วก็ในส่วนของ อย.เนี่ยได้ ตามถูกต้องตามหลักมาตรฐาน อย.นะคะ ทานแล้วมีสุขภาพปลอดภัยแข็งแรงนะคะ
ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องของคุณผู้ชายที่อายุ
อ๋อ
สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไป จะช่วยเรื่องการบำรุงต่อมลูกหมากให้
ค่ะ ค่ะ
ให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติ จะมุ่งเน้นเรื่องของคุณภาพเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ
ค่ะ
คุณภาพในการพัฒนาเรื่องของประสิทธิภาพของส่วนผสมที่เรานำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพของเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของทีมงานในการดูแลลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการขยายตลาดไปสู่อาเซียนให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งคุณภาพทั้งหมดเนี่ยจะมาลงตัวที่การที่เราเห็นลูกค้าของเรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น